เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องทำเกษตรนะครับแต่เป็นหลักการดำเนินชีวิตถ้าเรามีลูกมีหลานเราสอนให้ลูกหลานเนี่ยสามารถใช้ mindset เนี้ย หลักเนี้ยในการดำเนินชีวิตได้เลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในโครงการโคกหนองนาอารยธรรมพอเพียงที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ครับ
สุขที่เห็นต่างในวันนี้ครับ
ครับ
ผมอยากเห็นมุมมองปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่ามีมุมมองเป็นแบบไหนอย่างไรครับ
เศรษฐกิจพอเพียง อ่า อย่างไร จริงๆคำนี้เป็นคำสำคัญมากครับแล้วก็ เรียกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับคนไหนที่ได้เข้าใจเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ในชีวิตเนี่ยเป็นวิถีชีวิตได้เลยคือรูปแบบของการดำเนินชีวิตได้เลย อ่าถ้าเรียกว่ามีสามห่วง
ห่วง
นะครับแล้วก็สองเงื่อนไขเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องทำเกษตรนะครับแต่เป็นหลักการดำเนินชีวิตถ้าเรามีลูกมีหลานเราสอนให้ลูกหลานเนี่ยสามารถใช้
ครับ
mindset เนี้ย หลักเนี้ยในการดำเนินชีวิตได้เลยสองเงื่อนไขเนี่ยท่านบอกว่าหนึ่งเงื่อนไขก็คือความรู้ ความรู้ ที่ใช้ในการประกอบวิชาชีพ
ครับ
เนาะอีกขาหนึ่งก็คือคุณธรรม ผมยกตัวอย่างว่าด้านหนึ่งก็คือสุขทางด้านการดำเนินชีพนะครับมีอาหาร มีเครื่องนุ่งห่มมีปัจจัยสี่ก็คือต้องอาศัยความรู้ทางด้านวิชาการ
ครับ
ถูกไหมอ่าขาหนึ่งนะเป็นความรู้ด้านนั้นส่วนอีกขาหนึ่งก็คือคุณธรรมก็คือความสุขในมุมของจิตใจ ถ้าเกิดเด็กจะยืนขึ้นมาอย่างนี้นะครับมีสองเงื่อนไขก็คือมีความรู้ทางด้านวิชาชีพนะครับ
ครับ
แล้วก็ความรู้ ทางด้านคุณธรรมเพื่อทำให้เขามีความสุขทางด้านทางกายและความสุขทางด้านจิตใจคราวนี้ต่อไปท่านบอกว่าสาม สามห่วงห่วงแรกเนี่ยอยากขออธิบายว่า ให้ใช้คำว่ามีเหตุผล
เหตุผล
อ่ะเอ๊ะทำไมถึงอธิบายคำว่ามีเหตุผล
ครับ
ต่อจากสองอันนี้ วิธีการอธิบายเนี่ยจะเห็นภาพเข้าใจง่ายขึ้นก็คือว่าสมมติว่าเด็กคนนี้มีขาเดียว
ครับ
เราเราสอนเขาแต่เรื่องทำมาหากินวิชาการทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่มีเรื่องจิตใจเลยเขาโตขึ้นไปเนี่ยระบบเหตุผลของเขาอะอะไรถูกหรือผิด
อื ม
ไม่มีเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมเลยนะครับ
ครับ
อ๋องั้นปล้นก็ได้
อื
<laughs> เอาอะไรก็ได้อย่างหลานโตขึ้นมาใช่ไหมครับถ้าเราไม่สอนเรื่องเอ่อความสุขทางด้านจิตใจเลยสอนแต่ด้านเรื่องวิชาการก็คือความสุขทางด้านร่างกาย
ม ใช่ครับ ครับ ครับ
เขาโตขึ้นมาหลักเหตุผลของเขาเนี่ยก็จะได้แค่มุมเดียวก็คือหาความสุขทางกาย
อื ม ครับ
พลาดความสุขทางด้านจิตใจไป
อืม
อันต่อไปก็คือห่วงที่สอง
ครับ
แปลว่าพอประมาณ เคยเห็นเด็กเวลาที่เขาเริ่มเดินไหมครับ เขาจะต้องมีการ balance ตัวเห็นไหมครับทรงตัวให้อยู่
ครับ ครับ
แล้วก็แขนทั้งสองข้างเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้เขาเกิดการสมดุลในการจังหวะที่เดินได้งั้นแขนทั้งสองข้างครับก็เปรียบเหมือนความพอประมาณ
ครับ อืม
พอประมาณทางด้านความสุขทางกายพอประมาณทางด้านความสุขทางจิตใจ ก็คือไม่ไม่มีอะไรที่ ทำให้ชีวิตเขาเดินไปแล้วหัวทิ่มไปข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
เขาต้องรู้จักความพอประมาณนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเขาจะเอาแต่ความสุขทางกายคือหาแต่เงินอย่างเดียวอย่างนี้ครับโดยที่เขาลืมไปเลยว่าเขามีครอบครัวนะมีโตขึ้นไปเสร็จแล้วเขาต้องดูคนดูแลคนรอบข้างรอบข้างหรือสังคมอย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่ balance แล้วก็เปรียบเทียบเป็นตัวเด็กที่มีแขนสองข้างเป็นความพอประมาณ
ครับ อืม
อีกห่วงสุดท้ายก็คือภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
ใช่ก็คือมีศีรษะ นะ
อืมครับ
ก็ ชีวิตนะครับมันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาละครับ งั้นเรามีภูมิคุ้มกันเนี่ยเพราะว่า
อืม
เราจะได้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปกับสังคมได้เวลาเกิดสิ่งใช่ครับสถานการณ์
ครับ สถานการณ์นั้น ๆ อืม
งั้นเศรษฐกิจก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ครับ
สภาวะทางสังคมก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดงั้นเด็กโตขึ้นมาเนี่ยเขามี mindset หรือว่าหลักการดำเนินชีวิตที่มีภูมิคุ้มกันไหม
อืม
จะมีได้ก็ต่อเมื่อเขามีความพอประมาณเขารู้พอประมาณ
อืม
จะจะพอประมาณเขามีหลักเหตุผลและหลักเหตุผลนั้นต้องประกอบไปด้วยองค์ความรู้ที่เป็นทางด้านวิชาการในการดำรงชีพที่เพียงพอ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องคุณธรรมด้วย ครับ
อืม
งั้นเขาก็ประกอบร่างขึ้นมาเป็น หนึ่งหนึ่งร่างกายครบถ้วนนะครับในการที่
อืม สมบูรณ์
สมบูรณ์ใช่เวลาเขาเดินเขาก็จะ balance ชีวิตเขาได้
อ๋อ
งั้นหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เอ่อเราย้ำนะว่ามันไม่ใช่แค่หลักเกษตืรนะครับ
อ มครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเกษตรว่าอ๋อเราต้องทำเกษตรไม่ใช่เลย
ครับ
แต่เป็น mindset ของวิถีชีวิต
อืม
ที่ใช้ได้ตลอดทั้งชีวิตเลย
ครับ
โตขึ้นมาแม้แต่เราเองอย่างนี้ครับ ความรู้ของเราทางด้านอาชีพเรายังต้องปรับปรุงอยู่เสมอนะเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอระดับคุณธรรมก็เหมือนกันเราก็ต้องฝึกฝนจิตใจตัวเราเองใช่ไหมครับความสุขจากใจของเราเองที่เราคุยกันหลายๆครั้งว่าความสุขมีหลายอย่างเลยนะครับแล้วแต่ที่เราเลือกที่จะเสพอย่างนี้ก็เช่นกันแล้วต่อจากนั้นเรามีหลักเหตุและผลในการดำรงชีพเวลาโลกเปลี่ยนแปลงไปเราก็สามารถที่จะปรับตัวเราเองใช่ครับดำรงชีพต่อไปได้แม้แต่ตัวเราหรือว่าอีกห้าปีสิบปีหลักนี้ครับเรายังสามารถใช้ได้
ใช่ครับใช่ อืม ครับ ครับ ปรับตัวครับ
เพื่อ เป็นเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตใช่ครับเป็นวิถีชีวิตของเราไป
ดำเนินชีวิต
เดี๋ยวเราคุยเรื่องความหมายของหลักเศรษฐกิจพอเพียงไว้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียด
ครับผม ครับ
เพิ่มเติมนะครับว่าสุขที่เห็นต่างในมุมมองของเอ่อทั้งสามห่วง
ครับ
สองเงื่อนไขถ้าลงรายละเอียดแล้ว มองมุมไหนได้บ้าง
ครับ
นะครับผมความคิดเห็นดีๆมักมีอยู่ในคอมเมนต์นะครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
เพื่อให้เราเห็นประโยชน์ในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ